ในลำดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรกับชิ้นงานตัวนี้อีกนะครับ ในส่วนนี้ไปดูที่ตัวอย่างก่อนครับ โอเค ต่อมาครับ เขาจะเป็นคำสั่งในส่วนของ fillet นะครับ R 0 0.25 นะครับ ในส่วนนี้ โอเค นะครับ เรากลับไปที่ part ของเรานะครับ ให้เราเลือกในส่วนของคำสั่ง fillet ที่ feature นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อยู่ที่นี่ครับคลิกโป้งเข้าไปเลยนะครับ นะฮะ fillet ก็จะมีเรื่องเป็น type ด้วยกันหลายแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอกล่าวไปในบทถัดไปแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้มีหลายตัวมากเลยนะครับ เราเลือกเป็น type ตัวแรกนะครับ เป็นเรื่อง type ตัวแรกนะครับ เป็นจุด25นะครับ เราเลือกเป็น 0.25 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราโปรแกรมก็จะ detect ในส่วนของ item to fillet นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็คลิกที่เส้นขอบนะครับ ในส่วนนี้ จะเห็นได้ไหมครับว่าโปรแกรมเนี่ย จะขึ้น pop up มาให้เราอีกนะครับ ว่าเราจะสามารถเลือก ใช้ในส่วนของ ที่โปรแกรมขึ้นมาให้ไหมหรือว่าเราจะเลือกทีละเส้นนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็น ในส่วนของทีละเส้นก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเริ่มเรียนเข้าใจง่ายก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นะฮะ ก็เป็น 4 ตัวแล้วนะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมฮะ ในช่องของ item to fillet เนี่ยเขาก็จะ select ตามเส้นที่เราเลือกนะครับ เป็น edge ตอนนี้มี1ถึง4แล้วผมเลือกเป็น 4 ด้านแล้วนะครับ ต่อมาครับผมเลือกในส่วนของด้านล่างด้วยนะครับ ในส่วนของเส้นด้านล่างด้วยนะครับ ในส่วนนี้ นะฮะ เขาก็จะขึ้น preview มาด้วยกัน 6 วิวนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมฮะหลังจากนั้นนะครับ กด ติ๊กถูกออกไปนะครับ ปุ๊บ ครับ เราก็จะได้แล้วนะครับในส่วนนี้ อันดับต่อมาครับ เราจะต้องมา fillet ในส่วนของ ด้านบนกันนะครับ ส่วนโค้งด้านบนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้ามาในส่วนของ fillet ด้านบนอีกแล้วนะครับ มันเป็นวิธีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ Recent นะครับ เราก็จะมีในส่วนของ fillet นะครับ เป็นโปรแกรม เป็น command นะครับ ที่เราใช้โปรแกรมบ่อยๆ หรือใช้เป็น step ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือก fillet ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ผมเลือกเป็นจุด5แล้วกันนะครับ ผมก็เลือกที่ขอบด้านนี้นะครับ นะฮะ จุด5นะครับ อาจจะใหญ่ไปนะครับ ผมเลือกเป็น 0.25 แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นติ๊กโอเคครับ ก็ได้ชิ้นงานประมาณนี้นะครับ อันนี้สาธิตก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เราไปดูในส่วนของตัวอย่างนะครับ ว่าเขา fillet อย่างไรนะครับ ในตัวอย่างครับ fillet ที่2เนี่ยก็คือ 0.13 นะครับ ก็คือเลือกที่ขอบด้านทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ กลับไปตัวที่ part เรานะครับ เราสามารถ edit ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลบแล้วทำใหม่นะครับ เราสามารถ edit ได้โดยการคลิกขวาครับ คลิกเมาส์ขวานะครับ ที่ตัวคำสั่ง fillet ที่ 2 นี้นะครับ เลือก edit feature นะครับ ให้เราป้อนค่าเข้าไปใหม่ครับ ก็คือ 0.13 ถูกไหมฮะ โอเคครับ หลังจากนั้น โปรแกรมเนี่ยก็จะแสดง preview ให้เราดูนะครับ เราเลือกเส้นขอบนี้ด้วยครับ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็เลือกเส้นขอบนี้ครับ เหมือนตัวอย่างของเรานะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นเราติ๊กโอเคได้เลย นี่ครับ เป็นการใช้คำสั่ง fillet นะครับ ที่ผมสาธิตให้ดูก่อนว่าโดยที่ไม่ดูตัวอย่างว่าตัวอย่างเนี่ย fillet ที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าเราสามารถ edit fillet ได้โดยที่ไม่ต้องกด delete แล้วสร้างใหม่นะครับ ในส่วนนี้